ปลาตายฮะ โห นี่อันนี้เยอะเลย อ่ะ ไปหาเพื่อนนะ หนูนะ <laughs> ไอ้ มันหลุดมือแล้วตา ต้องไปเอาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ตัดมานะดูไป
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย เอามีดตัดก่อนทุกคน เราซื้อตูนนะฮะ มีดตัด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  รบปีกเลย รบปีกก็เสียงดังจัง เสียงดังมากเลยทุกคนต้องวิ่งให้ตาเรา ตาเรา ทำอะไรเราก็จะดีใจเลย อ่ะ เขาพูดภาษาไทยหรือภาษาลาวนี่ ฮะ ใช่ล่ะน้องหาย น้องหายไปไหนยังไงเห็นแล้ว เอามาให้ เสียมา ไม่น่าโยนเลย เอา เสียไม่ได้ทุกคนเห็นเต่าเกือบเบืดตานะฮะ เกือบบืด โอ้โห รองเท้า เละเทะหมดเลย
เออ
เอ้า มันเหี่ยไปใส่แล้วเอ๊ะ หรือว่าคนนี้ นี่ลูก เอาเพื่อนมาให้ คุณจับเพื่อน น้องเฮีย ไม่เป็นไหน ไม่เป็นไหนเลยพวกนี้ เออ ไม่ใช่สิ นี่ไง นี่ปลาตัวโคตรใหญ่ โอ้ นี่ปลาเล็กตายปลาเล็กตาย ตาย
โอ้กูอยากจะลอกเกลือมันเนาะ
โอ้ย ไปแล้วว่ะ <laughs> เอา
เอาลงน้ำเลย ไปเป็ด
เอา
เป็ดกิน
เอา
ได้
มีชีวิตอยู่ มันแกล้งตายแล้วปุญญาเรื่อง <laughs> มันแกล้งตาย ไปแม่ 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 อะไรอะไรอะไร อะไร มีไรเหรอ น้อง น้องไป นี่ เบิดแล้วเบิดแล้ว ยี่สิบกว่าถุง นะ ปล่อยปลาทุกวันนะเห็นไหมเห็นตัวอู้
มีตัดขึ้นว่าแค่ รับข้าม
ได้เลยเอามา ตัวนั้นมันทำอะไรวะ ไปทุกคน มีตัด ว้าย <laughs> โอ้ยกิ่งไม้นี่ทำฉันล้มแล้วนะ ไปเอ๊ะไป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 
ไหนคะ